สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Xenon Channel นะครับ วันนี้ก็มีคนสอบถามมามากมายกับปัญหาต่างๆ ที่ผู้เล่นพยายามจะโกงนะครับ แล้วก็ถามว่า พี่ครับ พี่ครับปากฉลามแทงรัวๆแก้ได้ไหมครับ ใช่ครับ มาจากวัยรุ่น boxing นั่นเอง ก็คลิปก็จะเป็นประมาณนี้ แทงรัวๆแทงรัวๆโอเคนะครับ เขาก็จะให้คำสั่งมาเป็น key by นะครับ by keyboard x e windows shop เราตัดตรงนี้ออกไปก่อนแล้วกัน ผมจะอธิบายว่าข้อ by keyboard ตั้งเป็น D อ่ะ e windows shop คืออะไร คือ command นะครับ อย่างเช่นผมใส่ตัว D เป็น command revise ใช่ไหมฮะกด D ปุ๊บ revise เห็นไหม โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะมาทดสอบกันว่า e window shop คืออะไร คือท่าทางนะครับ เห็นไหม กด X ยกเลิก ทีนี้เราก็จะตั้งให้ X รัวๆนะครับ ปุ่มลัดอยู่ตัว X นะครับ ท่าทางเมื่อกี้ เห็นไหม ตัวแข็งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันมี command ของมัน อย่างที่ test ไป e Windows Shop ถามว่ามาจากไหนนะครับ นี่ครับ ผมก็ไปหามาให้แล้ว Register Command e พวกนี้นะครับ Windows Shop ล่ะ มาดูกัน Windows Shop มันก็คือท่าทางนั่นเอง Windows Shop ผมลองเป็น e โยคะดูE โยคะ เห็นไหมครับ ได้เหมือนกัน เฮ้ย แล้วถ้า ตั้งรัวๆเป็นไงวะ e โยคะโดยการกด N แล่นอ๋อเรียบร้อยครับ รัวยิก มันก็หลายท่าทางนะครับ ก็วิธีปิดนะครับ มันก็มีได้หลายทาง อย่างแรกเลยคุณเข้าไปที่ DP Mode จัดไป Search โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็หา register command e นะครับ อ่ะ มาปิดกันอีกรอบ กด x ไม่ได้แล้ว e โยคะ ได้ไหมไม่ได้ครับ เพราะว่า command ที่ register ไว้ปิดไปแล้วนะครับ กด n ไม่ได้ จบครับแค่นี้ 2 วิธีมาทบทวนกันใหม่ คำแรกนะครับ ค้นหา register เข้ามา หรือเข้ามาที่ client emote lua เลยก็ได้นะครับ อยู่ในส่วนนี้ e emote อะไรทั้งหลายเนี่ย ถ้าไม่ใช้ก็ปิดไปนะครับ แล้วก็ท่าทางWindows Shop เผื่อบางเซิร์ฟใช้อยู่ e อย่างเงี้ยมีคีย์ลัด จริงๆเขาก็ตั้งมาคีย์ลัดแหละ แต่พวกคุณทะลึ่งไปทำบั๊กเอง อ่ะ Windows Shop แล้วก็กลับมาที่ Regis ใหม่ ผมจะลองเปิด Register Command ตัวนี้ไว้ แต่ว่าปิดท่าทาง งั้นเรามาดูกันว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ กด X ไม่ได้ครับ กด N ยังโยคะได้อยู่ ยังรัวได้อยู่นะครับ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ โอเคครับ สำหรับ วิธีแก้ก็ง่ายๆครับ แค่นี้ครับผม ส่วนใหญ่ไม่มีอะไรมาก คลิปจะยืดยาวซะมากกว่า สำหรับวิธีอื่นๆ ท่านที่อยากรู้ก็ ลองทักเข้ามาใน Discord ผมได้นะครับ บางอย่างผมเห็นแล้วแบบ มันโกงหรือมันเอาเปรียบผู้เล่นไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองหาวิธีแก้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับพี่ชาย สวัสดีครับ